กันก่อน ถ้า don't show your hand you don't get the score ถ้าไม่โชว์มือได้คะแนนไหม ไม่ได้ ต้องโชว์มือนะคะ พร้อม เอาใหม่ Black คือสีอะไร โอเค อันนี้ทดสอบ White คือสีอะไร ขาว คนนี้ค่ะ คนนี้ไวสุด เอาไป เออ white ต่อไป yellow สี มือลง yellow สี เท่ากันหมดอ๋อ นี่ เท่ากันละนะ ต่อไป พร้อม pink สีอะไร ชมพูค่ะนี่ คนนี้ไวสุดเลย pink ชมพู ต่อไป green โห เอามือลง มือจับหูดีกว่า มองเห็นชัดๆ มือจับหู green อ่าเหลืองหรือเขียว เขียว เอาใหม่ green โอเค ทีมนี้กับทีมนี้ อ่านะ พร้อม What is the color of my hair? Hair คืออะไร อันนั้น head หัว head คืออะไรนะเอ้ย hair คืออะไรนะ ผมครับ ปรบมือให้เพื่อนครับ เก่งมาก สามคะแนน โห หนึ่ง สอง สาม สามคะแนนเลยเพราะมันยาก What is the color of your hair? Color คืออะไร สี ใครตอบสีเมื่อกี้ สี ใช่ไหม เอาให้นะหนึ่งคะแนน ต่อไป Color of your hair ใครตอบได้ สีของ ตอบเป็นภาษาอังกฤษ
ดักแบก
Black ใครได้ Black ปรบมือให้เพื่อนค่ะ โอ้กี่คะแนน สามเลย หนึ่ง สอง สาม เพราะมันยาก เออ ต่อไป Color gray สี gray ในสีอะไร ยากละ G R E Y gray
สีเทา
เฮ้ย ใครตอบได้อะเทาโหปรบมือให้เพื่อนครับผม หนึ่ง สอง สาม gray สีเทา พร้อมเอ่อสีนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ให้เขียนเสร็จก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่านว่า ต้องยกมือด้วยบอกแล้ว เอาใหม่ อ่านว่าอะไรนะ โอเค ได้ทุกทีม หนึ่ง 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 เอาละ คราวนี้สีนี้อ่านว่าอะไร
เราได้สิ
สีนี้อ่านว่าอะไร green ใครได้ สุดยอดเอ้แต่เขาไม่ค่อยพูดเลยเนาะเอาใหม่ที่สีอ่านว่าอะไรนะลูก green แปลว่า เขียวเออได้เอาโอเค เอาละ พร้อมโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยข้างหลัง Look at the back. Look at the back. ให้ตอบเป็นสีภาษาอังกฤษ pink โอเค เอาใหม่ What is the color of the back and brown? โอ้ย pink and brown เก่งมาก เอาไปเลย เออ ต่อไป ให้หนู point ค่ะ point แปลว่าอะไร ให้ทาย point
ทุกคน
ไม่ใช่ ชี้ เออ อ่ะ point พูดใหม่ point แปลว่าชี้ อ้าว อ่ะ point แปลว่าชี้ อ่ะ point your head ใครทำได้ Point your head.
ชี้หัว เออ แตะหัว ชี้หัว Point your head ต่อไป Point your friend.
Point your friend.
ชี้ใคร Friend friend แปลว่าอะไร เพื่อนอ่ะไหน Point your friend นี่ทีมนี้ทำได้ ทีมนี้ทำได้ ทีมไหนได้ ทีมนี้ทำได้ ทีมนี้ชี้ได้เอาให้ ต่อไป Point your teacher อ้าวเปิดพัดลมเออชี้ครูใช่ไหมอ่า Point your teacher ได้ เอาละ ต่อไป Point the most beautiful teacher. Beautiful teacher.
รัก teacher.
เออ Point ให้ชี้ใช่ไหม Beautiful teacher อันไหน ชี้ใครดี ชี้ครูแตงก็ได้ เออ ชี้ครูที่เป็นไง beautiful ใครแปลได้ สวย เออ ไม่เป็นไรปสองเพิ่งขึ้นปสามได้แค่นี้ก็เก่งแล้วเนาะเอาพูดใหม่ สวย Beautiful. ถ้าจะพูดฉันสวยพูดว่าไง am อะไร Beau อะไร เออ ใครพูดได้ห้าคะแนนเลยมา am am beautiful อ่ะ am beautiful เก่งมาก โอเค bye bye กล้อง ไปโอเคอ้าวขออีกอีกสักข้อ ก่อนไป อ้าว What is the color of this? What is the color of this pen box? What is the color ตอบภาษาอังกฤษ สีอะไร สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไร Red เออ ต้องตอบให้ได้ What is the color of this? Red เข้าใจนะ โอเค What is the color of this? นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ What is the color of this? Purple เก่งมาก Purple คือสีอะไร เก่ง ดีมากปรบมือให้ตัวเอง พูดตาม Clap for yourself. เออ clap แปลว่าปรบมือใช่ไหมลูก